ร่องแก้มลึกคางหดสั้น อายุแค่ ยี่สิบ กว่าๆจะแก้ปัญหายังไง นี่คือรูปของคนไข้จริงของหมอที่อนุญาต คนไข้หมออายุแค่ ยี่สิบ บวกบวกครับ แต่มีปัญหาใต้ตาลึกครับ มีปัญหาร่องแก้มลึกครับ ต้นเหตุเกิดจากกระดูกหน้าของคนเอเชียครับกะโหลกของเราเนี่ยมันจะมีความแบนครับ มันไม่พุ่งไปข้างหน้า ไม่เหมือนคนยุโรป บางทีพอกระดูกมันสึกเข้าไปนิดเดียว หรือบางคนมีไขมันบริเวณ nasolabial fat pad ตรงนี้นี่นี่ทุกคนเช็คเขาเรียก nasolabial fat pad ตรงนี้ครับทุกคนหาเจอไหมพอกระดูกมันสึกเหมือนเสาเข็มบ้านทรุดไขมัน nasolabial fat pad มันเลยไม่มีเสาเข็มที่มาคอยยกมันขึ้นมา สุดท้ายก็เลยกลายเป็นร่องแก้มที่เราเห็นแบบนี้ใคร get บ้างครับ มีไหมใครที่มีปัญหาไหมครับ อายุไม่มาก แต่เริ่มมีร่องแก้มครับ หรือบางคนมีใต้ตา ช่วยกันคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังใน TikTok หมอซีกันนะ ใครที่มีปัญหาร่องแก้ม อย่าเพิ่งดูโฆษณาแล้วคิดว่าถ้าเรามีปัญหาร่องแก้ม เราจะต้องฉีดอัดเข้าไปที่ร่องแก้มเยอะๆ ยิ่งฉีดเยอะยิ่งสวย เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะครับ บางครั้งเราฉีดอัดเข้าไปที่ร่องแก้มโดยตรง อาจจะกลายเป็นว่ายิ่งฉีดร่องแก้มมันยิ่งหนา ยิ่งฉีดร่องแก้มมันยิ่งดูชัดครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาแก้ต้นเหตุครับ อย่าเพิ่งรีบไปฉีดอัด Filler เยอะๆ ถ้าผิวชั้นบนเรายังมีความหย่อนครับ หลายคนผิวชั้นบนหย่อน แล้วไปอัดใต้ตาเยอะๆ ปรากฏมันเกิดความล้น เกิดความบวม เกิดความเป็นลำ เวลาที่ผิวชั้นบนของเราหย่อนใต้ตาจะดูลึก ร่องแก้มจะดูห้อย ก่อนหมอซีจะฉีด Filler เสริมกระดูกนะครับ คุณหมอในทีมหมอซีนั่งยิงซ่อมผิวชั้นบนเป็นชั่วโมงนะครับ แล้วเวลาผิวชั้นบนเด้งขึ้น ใต้ตาเรียบเนียนขึ้น ร่องแก้มเรียบเนียนขึ้น มุมปากยกสวยขึ้น แล้วที่สำคัญผิวเด้งมาก หมอซีใช้ Filler เสริมกระดูกส่วนที่สึกบริเวณกลางแก้มครับ ศูนย์จุดห้า ซีซี และเสริมกระดูกบริเวณร่องฟันเคี้ยวใช้แค่ ศูนย์จุดห้า ซีซี ครับ ปีกจมูกของคนไข้หมอมันองศาสวยขึ้น จมูกคนไข้หมอพุ่งขึ้นโดยไม่ต้องไปผ่าแก้จมูก เคสนี้คนไข้คางสึกด้วยเห็นไหมครับ หมอใช้ปรับมิติคางใช้แค่หนึ่งซีซีแต่ไต่ในแนวกระดูกครับ ยิ่งเราซ่อมให้ผิวชั้นบนมันเด้งเท่าไหร่ มันจะประหยัดการฉีด Filler มันจะประหยัดการฉีดโบ ไม่ต้องไปอัดไขมันหน้าเสี่ยงหน้าล้นหน้าบวมหน้าไม่ธรรมชาติ ไม่ต้องไปผ่าตัดเสี่ยงแผลเป็นเสี่ยงคีรอยด์ครับ เวลาเราดูโฆษณาเราจะไม่ได้เห็นพวกตัวเลขงานวิจัยนี้นะครับ เทคโนโลยีที่ดีที่สุดในการซ่อมผิวชั้นบนครับ คือ monopolar อาร์ เอฟ หรือคลื่นความถี่วิทยุขั้วเดียว หมอซีใช้ ArBeaute หัวยิงกระจายพลังงานเป็นรังผึ้งทำให้คนไข้หมอไม่เจ็บครับ จะฉีดอะไรเข้าหน้า หมอซีใช้ Filler Belotero Filler ตัวท็อปของสวิตงานวิจัย ยี่สิบ ปีครับ และหมอซีได้รางวัลชนะเลิศเอเชียแปซิฟิกจากบริษัทเมอร์สครับ แล้วได้รับเชิญนะครับจากบริษัทเมอร์สให้บินไปร่วมประชุมนะครับงาน IMCAS กับคุณหมอจากหลากหลายประเทศทั่วโลกที่ปารีสได้มีโอกาส discuss พูดคุยกับคุณหมอเก่งๆระดับโลกหลายๆคนนะ แล้วเอาความรู้ดีๆครับมาช่วยกันแชร์ช่วยกันบอกต่อให้ทุกคนสามารถที่จะเลือกการรักษาที่ปลอดภัย นะครับกับทุกคนได้นะครับหมอซีไม่เอาเงินไปโฆษณาไม่เอาเงินไปจ้างดาราสู้เราเอาเงินที่ต้องไปโฆษณาเอาเงินตรงนั้นมาเพิ่มวงเงินให้กับคนไข้ได้รักษาตั้งแต่ซ่อมผิวชั้นบนได้เสริมกระดูกแล้วประหยัด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับใครที่มีคำถามอยากจะถามหมอซีเพิ่มเติมอย่าลืมไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วแอดเพื่อนฝากคำถามที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ได้เลยนะครับใครมีเพื่อนๆที่มีปัญหาร่องแก้มเหมือนกันมีปัญหาคางหดสั้นเหมือนกันอย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆได้เข้ามาดูกันนะครับ